ไปลุยครับผม ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมคือเก่านะครับณภัทรอยู่กินอินดี้นะครับกับแก๊งสายมั่วนะครับผมวันนี้ผมพา มาลองเลาะขุด ตอนกลางคืนดูครับว่าจะมี ได้จะเจอไอ้หนวดไหมนะครับมาหาตามล่าไอ้หนวดครับผมตอนนี้ผมก็อยู่สะพานบางเตยเด้อนี่สะพานแจ้งเกิดผมครับ สมัยตอนที่ผมยิงปลาใหม่ๆก็เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วเนาะสะพานนี้ยังยิงปลาได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้กรมประมงก็ ยึดเป็นพื้นที่แหล่งเพาะพันธุ์ปลาไปแล้วนะครับก็คือยิงไม่ได้เนาะแต่ผมขออนุญาตมายืนเปิดคลิป สวยๆให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศข้างหลังครับนู่น นะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าวันนี้เราจะเจอปลาไหมนะครับปลาขาวไหมนะครับผมเป้าหมายหลักของเราคือปลาขาวปลาหนวดนะครับทีนี้ เมื่อกี้ตอนขับรถมาผมเจอแล้วคลองเนื้อน่ามีลุ้นมากเลยครับซึ่งเมื่อคืน มีคนได้ไปแล้วเนาะคลองนั้นเนาะแต่คืนนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีแต้มไหมส่วนทีมงานเราก็จะมี น้าวันแล้วก็น้าสุธานะครับแล้วก็น้าอันเนาะจะตามมาด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาก่อนนะ ตอนนี้อยู่สะพานบางเตยอยู่นะครับผมนี่นะพี่น้องดูบรรยากาศครับ ปลาเนี่ย50-50ครับว่าจะเจอไหมแต่ว่าฝนเนี่ยโดนแน่นอน 100% ครับ <laughs> เอาดู สภาพนะครับผม ไปลุ้นดูว่า จะหมานไหมวันนี้นะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วผมก็ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดติดตามแล้วเขายิ้มแม่งลุงพุงข้อครับไป เข้าไปหาน้าซับกันเดี๋ยวไปนั่งคุยกับน้าซับสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยต่อครับผมไป ลุย บรรยากาศ ครับก็ตามนี้เด้อนะครับผมวันนี้ก็มาครบทีมแล้วเนาะนู่นนะครับผมนวันนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นวันพรานมัจฉาเด้อนะครับผมนี่ช่างงานครับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็น้าสุธา
สวัสดีครับ
สายราสกาวเนาะ
มือซ้ำในตำนาน
นะครับแต่ว่า นาวิทย์ไม่ได้มาเด้อนาวิทย์ไม่สบายครับ
ไม่สบายครับ
เนาะนะครับก็เดี๋ยว ขุดกันแค่4ท่านนะครับวันนี้มาดูกันว่าจะเจอตัวไหมนะครับ กับไม้เส้นประจีนบ้านสร้างเนาะนะครับมาลุ้นกันดูกันว่า จะหมานไหมฝากกดติดตามทีมงานเหมือนเดิมครับผมไปครับผมกินข้าวกันมาแซ่บๆครับผม
วันนี้เพียบเลยนะฮะเพียบเลยอ่ะ
เอ้ยนี่ยุ่งหลายหลาย
ดู <laughs>
นี่คือกับข้าวของเราวันนี้นะครับผม พากันออกมาขุดเนาะนี่ฮะ ตั๊กแตนทอดนะครับแล้วก็แกงยอดอ้อยนะ ส้มผักดองเอาไปลุยครับผม กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันตามหาปลานอกเด้อพี่น้อง นะ แต่ผมมัน ได้ยินกบครับ ผมเลยมาจัดกบก่อน ได้ยินเสียงของเราแล้ว เนี่ยน่าจะมารวมอยู่แถวนี้แหละอ่ะหาเรายิงกบก่อนเรา เรียบร้อยครับกบ ครับผม นี่เด่นนะโดดแนวแนว ลอย อย่าร้องอย่าร้อง โอ้ใส่กำลังกินเนี่ยโดนขา จัดไปมัน ลองครับผมเห็นไอ้อย่างตาแดงๆนะ ปลาดุกหรือปลาตอง เนี่ย ปลาดุกปลาตอง ปลาตองมัน หลายตัวผมนี่พี่น้อง เดี๋ยวยิ่งกว่าปลาตองนี่แล้ววะไปเสร็จแล้ว เนี่ย ตัวนี้นี่นั่นน่ะ โอ้มันตื่นตื่น ตื่น ใจเย็นใจเย็น มันตื่นอย่าง มาอยู่ไหนนะ มันก็จังปลาดุกเถอะวะ มันปลาดุกวะ ปลาดุกไปยังวะ เดี๋ยวยิงก่อน ใช่ละ ถือปะ เอาถืออยู่ถืออยู่ปลาดุกไปยังโอ้ปลาตองครับ คบกับห่วงเจ้าของเส โอ้ปลาตองไง ผมเห็นหลายตัวอยู่ด้วยมัน ใช่แล้ววะ เนี่ย ปลาตอง โอ้ผมก็ว่ามันยังตาแดงๆแวบๆเนี่ยแก้ว ไปครับผม ครบหนึ่งปลาตองหนึ่งแล้ว บุอยู่หิงซื้อเลย อยู่ซื่อๆเลย โดน <laughs> ตัว โอ้ ใส่สีคู่กันครับ ปลาตอง โอ้ลอยมาไก่เติบ ขึ้นมาดองให้หน้าบนระบบป่า โอ้ตัวนี้ไง เนี่ย เกี่ยวเลย กลางเป๊ะ ปลาตอง ใบใส เอ้าบ่โดนนี่คำนั่น เอาโดนบ่ ก็ส่งรอยต่ำๆเอาบ่โดนนี่ นี่ โดน โอ้ยบ่โดน ไปแล้วคุณหลานแล้ว นี่ฮะ โดนโดนโดน โดนโดน โดนแล้วเรียบร้อยเอ้ย อันนี้ปลาตองแต้มที่3โอ้ได้ลาบนิ้วเลย3ตัวเลย มันมาอยู่ในให้หน้าไหมน่ะ ครับ <laughs> มันไม่ได้อยู่จังสันเด้หน้ามันตาแดงๆมันจวดไปจวดมาไหม เนี่ยแต้มที่3แล้ว อ่ะ เฮ้ยเนี่ยโอ้แจ๋วเลย ได้ลาบเหนียวแล้วฮะ เดี๋ยวผมว่า เข้าไปหาหมองรับหมองนอนดีกว่าครับหาหมองแคมดีกว่า ทางนั้นสุท่านาวันกับพอป่าเลยนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวอยู่นี่สักแป๊บนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีครับผม พักผ่อนกันดีกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นกดใหม่เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับผม ก็เลาะขุดกันมาพักใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ก็ตีหนึ่ง เกือบตีหนึ่งแล้วนะครับผม ทีนี้ปลาไม่น็อกไม่อะไรเลยนะครับก็ ยิงได้ปลาฉลาดมา3ตัวนะก็กบตัวหนึ่ง น้าอันก็ได้ปลาช่อนนะครับแต่ว่านาวันไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ตอนเช้า เดี๋ยวค่อยขุดต่อเนาะแต่ตอนนี้พักผ่อนก่อนครับขุด พยายามขุดไปก็ เหนื่อยเปล่านะครับก็พักดีกว่านะ ถ้าพัก ได้นอนสัก 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวคงน่าจะอิ่มอยู่ก็จะได้ลุยตอนเช้าอยู่นะครับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อครับผม นอนครับนี่แหละข้างทางแล้วนี่แหละ เนี่ยรถเราก็จอดอยู่นี่นะครับนี่ สามแยกทางเลี้ยวเข้าบางยางครับผม ไปครับผม หน่อย เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปเลาะขุดกันอีกรอบหนึ่ง แต่ปลาน็อกนี่ดูแล้วไม่น่าจะได้ยิงปลาน็อกครับ
ใช่เมื่อวาน วันที่สอง
ไป ลุยครับผมนี่พร้อมละแต่ละคน ช่อนครับ
น้าปลาอะไรน้าปลาอะไร
ช่อน อุ้ย อุ้ย คู่เลย
เออ
โดนคู่เลย
คู่เลยนะ
ไอ้โดนสองตัว
เอ้า
ไอ้โดนสองตัว
อุ้ยซ้ำไหมเนี่ยอุ้ยร้อยคู่เลยเนาะ
เอ้ยนี่สองตัว
ขึ้นได้ไหม
โดนสองตัว
โอ้ โดนคู่เลยหัวหน้าละ
เอ้ยโอ้โห้
โอ ยจะหลุดไหมจะหลุดไหม
เฮ้ยตัวนี้
ตัวนั้นน็อกเลย
ไอตัวนั้นตัวนี้ดิ
ตัวนี้หัว
ตัวนี้มิน
กินหัวหน่อยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้มินหัว
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย ผมว่าน้ำอะไรก็เพื่อ
มินอยู่
ไม่ไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ด้วย โอ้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 
โอ้ย หัวแตก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะหลุดแล้ว โอ้ยแล้วจะติดทำไมล่ะพี่พ่อเอ้ย ขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
นัดเดียวสองแต้ม
โอ
โอ้
้
ยเกินไปแล้วโอ
ยเกิน้ไปแล้วหัวหน้า
ย โอ้แล้วใหญ่ด้วย
โอ้
โอ้โหนัดเดียวสองแต้มครับ
โอ้โหแล้วตัว
โคตรใหญ่เลย
โอ้โห7-8 ขีด
โอ้ยยังหมาน่ะ
โอ้โห
สุดยอด
เยี่ยมเลยนะ
โอ้ตัวเป็นโลแม่ เกือบโลเนาะ
ใช่ครับ178 ขีดเลยอ่ะโอ้โห
นัดเดียวสองแต้มมันหมาน
มายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ตัวผู้ตัวเมียด้วยตัวเมียทั้งคู่เลย
ผมเห็นดำๆที่แรกผมก็นึกว่าปลาขาวลอย ไม่ใช่แล้ว ไอช่อน เจ๋วเลยครับผม แพ็คคู่ครับผม เรียบร้อยแก้ว นี่ ไข่ทอด ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่หว่า ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่ ตัวใหญ่เลยเดี๋ยว ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ตัวสวยอยู่ตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้ตัวสวยนะวัน นี่ โอ้ เขาแก้มเลยครับ แก้วนี่ สวยเลย ลองนี่แก้วมันแต่อย่างนี้พอเอาอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาลองยิงปลานิลน้อยตัวนี้ ตัวไม่โตหรอก ไปแล้วสายวิ่ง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 
ไปแล้ว
แต่ปัญหาคือมันไปไผ่ไม่ไผ่เป็นตัวนี้มันเยอะ
จะติดอะไรหรือเปล่า ใช่ไง
นั่นเรียบร้อย ที่จริงไผ่ เอา
หลุดไหมหลุดไหม
ไม่รู้หลุดหลุด โอ้ยเยอะจริงๆใส่นี่เอาหลุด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  หลุดมาแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมันจะมาทางไหน จะมาทางไหน
เดี๋ยวโยกโยกก่อนโยกก่อนฮึดฮึดฮึด ไง เ
ฮึบ
ออพอแล้วไม่ดึงละโอ้ยตัวขนาดนี้
อ่า
ใช้กำลังทอดเนาะน้ำมันเนาะ
ใช่
นี่
แต่ตรงนี้มันออกไปนู้นนะตัวสวยกว่า
โอเคครับนี่ ระหว่างนั่งพัก เดี๋ยวผมกับน้าวันก็จะแยกกันแล้วเด้อนะครับทีนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะเที่ยงกว่าๆแล้วน้าสุธาอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่น้าช่างอันน้าอันเนี่ยก็กลับบ้านไปก่อนแล้วเนาะ
กลับไปแล้ว
ก็อาการไม่ค่อยดีนะครับเจ็บตาเนาะน่าจะเป็นอาการจากอาการเชื่อมเหล็กนะครับทีนี้น้าวัน กับผมก็เลาะกันต่อก็พอได้ทอดเนาะน้าวันเนาะ
ครับผม
น้าวันก็ได้ปลานิลหลายตัวอยู่ถ้าอยากเห็นช็อตยิงของน้าวันก็เข้าไปรับชมได้ที่ช่องน้าวันพลันมัจฉาเนาะ
ครับผม
นะครับผมเข้าไปรับชมได้เนาะช็อตยิงของน้าวันนะครับแต่สำหรับตอนนี้เราแยกย้ายกันดีกว่าครับผมก็จะกลับไปทางนี้เนาะ นี่ทางนี้น้าวันก็จะตรงไปนู่นไปบางค้านะครับกลับบ้านส่วนเราก็จะออกไปทางคลองเขื่อนไปทางนี้นะครับผมไป แยกย้ายครับผมไป เผื่อเจออีก โอ้แบบนี้มันครับ แต่มันไม่เข้ามาใกล้ ตัวสวยด้วย เขานวันกับ นานาก็กลับไปแล้ว หนุนลอยมาแล้วเอา ไปเรื่อยๆ มีการมาจอดมอง <laughs> มีการมาจอดมองเราด้วยนะแม่ แสบนี่ ขึ้นมามองกันเลย ใส่สวยกลางเป๊ะ ตัวนี้สวย โอ้ตอนบ่ใหญ่แต่มันหลายครับ เฮ้ยนี่ละหลายยัง แล้วตัวใดใหญ่ตัวใดน้อยเต็มที่อยู่ โอ้ยตาไม่ได้ใส่ ไป พอดีกว่าครับพอได้ทอดอยู่ ใส่ทอด ไม่หลังทอดเลย กลับบ้านดีกว่าครับผม หลายแต้มอยู่ ได้กินอยู่ มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ไปเลาะขุดกันตั้งแต่เมื่อคืนได้นะครับผม <laughs> ไปนอนเฝ้าของครับปลาไม่ลอยครับผม ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ไปครับผมเวลา ไปหาเลาะปลาขุดก็ต้องมาลุ้น ว่าจะเจอไม่เจอนะครับก็ไม่ได้หมานทุกรอบเนาะนะครับผมก็มีแห้งบ้างนะครับหมานบ้างเนาะแต่ก็พอได้แต้มอยู่เนาะนะครับผม ก็เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลนี่9แต้มเนาะแล้วก็ปลาช่อนนี่ ใหญ่แต้มหนึ่งนะใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากครับนี่ ยิงแพ็คคู่เลยครับผมทีแรกผมเห็นมัน กอไม้ขยับขยับขยับ ผมก็นึกว่า ปลาเขาครับเพราะว่าตรงนั้นเหมือนน้ำมันเสียนะครับทีนี้ผมไปเห็นดำๆนะครับผมเห็นดำๆผมก็ซัดเลย ไม่รู้ว่ามันมี2ตัวนะครับพอยิงดูไอตัวข้างบนแล้วมันมีตัวอีกตัวหนึ่ง ซ้อนทับอยู่นะครับงงเลยครับ <laughs> หมานเลยนะครับผมสรุปแล้วก็ปลาอีกตัวหนึ่งคู่กันก็ ให้ฝากนวันกินไปเด้อเพราะว่านวันไม่หมานนะครับผมก็เลยฝากนวันไปหลายตัวอยู่เนาะ ปลานิลก็ฝากไปหลายตัวอยู่เนาะครับผมโอเคก็ตามนี้นะครับผม ฝากติดตามเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเที่ยวหน้าพาไปขุดใหม่ครับ มันยังไม่น็อกจัดครับผมปลา น้ำมันยังไม่มาเนาะต้องรอน้ำขึ้นก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ไปครับผม คือว่าหมานอยู่ครับ